ตอนนี้กำลัง
เออ
ใช้
จุดผสม
เอาปลา จุดไฟโดย ใช้เทคนิคน้ำมันพืชกับทิชชู่นั่นเอง ติดแล้ว
ที่ตักดินอยู่ไหน
เราไม่เอาถ่าน
ที่ตักดินอยู่ไหนคะ
ถ่านไร้ควันอะ
ขอยืมหน่อย ที่ตักดินอยู่ไหนอ๋อเจอแล้ว
โอเค
เราจะไปใส่ ตัก
ตอนนี้ไฟติดแล้ว ซึ่งเราใช้ น้ำมันพืชนะคะ จุ่ม ลงในทิชชู่ แล้วก็ใช้ ไฟแช็ก ไฟแช็กด้านยาว มีปลาด้วยอ่ะ ไฟยาว
ปกติเขา เขาโพดมันเขาเอียงข้างหรือจะ
อย่างนี้ได้อย่างนี้ได้ ตอนนี้ก็ กุ้งสุกแล้ว <laughs> ไม่ยัง
ใกล้แล้ว
ใกล้แล้วเหรอ เอาใส่กุ้งย่างเสร็จเลยดูนะคะทุกคน แล้วก็
ใครเห็นนะ
นี่คือปลาหมึก
ใครเห็นเขาก็อยากโอ้ยอยากไปซื้อกุ้งมากินก่อนเขาสิบาท
ที่แบบ น่านกินเนาะยาย
เออ
ถุงหนึ่งนี้
เขาเห็นโชว์อยากเห็นไหมเขาโชว์อะไรแม่นะอยาก
ดูนะดูนะน่ากินนะน่ากินนะยาย จิ้มน้ำจิ้มน้ำจิ้มของ
ซีฟู้ดจ้ะดูนะ
ซีฟู้ดอย่างเดียวอืม อร่อยมาก ย่างเอง กินเอง <laughs> อร่อยเอง อร่อยมากนะคะ